สวัสดีครับผมพบกับผม AKA Regent นะครับผม ก็มีโอกาสได้เจอเพลงของคนคลั่งรักอีกแล้วนั่นคือเพลงของกวินนั่นเองนะครับผมหรือว่าที่เคยรู้จักกันก็กวิน G21 ก็เป็นเพลงคลั่งรักยังไงก็คือเพลง จบที่เธอน่าจะเป็นแบบเพลงที่เขาเขียนมานานแล้วแต่ MV ผมดูจากหน้าปกคร่าวๆแล้วน่าจะเป็นช่วงที่ภรรยาเขาท้องแล้วก็ใกล้จะคลอดอะไรเงี้ยทำเพลงแบบ ให้ภรรยาเหมือน 2P ไหมคนคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกวินแบบคนคลั่งรักเหมือนกันจบที่เธอ ว่าแนวเพลงนี่น่าจะออกแนวแบบ ใสๆกุ๊กกิ๊งอีกแล้วนะอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ผมฟังประจำแหละแต่ว่ามันก็ต้องฟังซะหน่อยเนาะมันน่าสนใจเพลงแนวคนคลั่งรักเนี่ยเผื่อสักวันแบบ ได้มีความรักกับเขาบ้างจะได้ลองคลั่งรักดูบ้างว่าแบบถ้าเกิดเราคลั่งรักเราจะเป็น feel นี้เปล่านะอะไรอย่างนี้ โอเคไม่ต้องเสียเวลา ไปกันเลยดีกว่า
แม็กซิสหนึ่งค่ะ ไม่เอาโค้กแก้วเดียวอะค่ะ
นะครับเป็นช่วงที่ภรรยาเขาท้องอยู่ คู่นี้น่ารักนะ
ฉันไม่รู้หรอกรักเป็นไง มีอยู่จริงหรือเปล่าหรือเปล่า อาจจะเพราะไม่เคยรักใคร ไม่แสดงออกแค่ระแวงมากไปกลัวใครเขาจะทำร้ายใจ ฉันเอง มันผิดที่ฉันใช่ไหม เมื่อได้พบเธอโลกก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนความรู้สึกข้างใน แค่อยากให้เธอได้เก็บใจไว้ถึงจะไม่คุ้นเคย จบที่เธอและฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ
อิจฉา
ก็จะพิเศษพิเศษจนไม่เหลือใจไปให้ใครแค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ แค่ต้องการให้ยิ้มบ่อยๆรอยยิ้มเธอเหมือนดวงดาวดวงดาว สว่างสวัยมันช่างสวยงาม เมื่อได้พบเธอโลกก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนความรู้สึกข้างใน แค่อยากให้เธอได้เก็บใจไว้ถึงจะไม่คุ้นเคย จบที่เธอและฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษจนไม่เหลือใจ ไปให้ใคร แค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ Baby blue, I'ma do everything for you, won't take nothing for granted. When you're feeling down, just turn and I promise to make you happy. You are my heart, you are my soul. ขอบคุณที่มาตอนนี้ One day you'll be big, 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 big. One day you'll be strong, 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 strong. And until you gone, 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 gone. จะรอตรงนี้เพื่อเธอเสมอไป จบที่เธอและฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษ จนไม่เหลือใจไปให้ใคร แค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ Baby blue, I'ma do everything for you, won't take nothing for จบที่เธอและฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษ จนไม่เหลือใจไปให้ใคร แค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจบที่เธอ โอ้โห บอกเลย มันอิจฉารู้ไหม อิจฉาทุกที โห อิจฉาเหลือเกิน โห คลั่งรักจริงๆนะครับ คลั่งรักมากๆ โอ้โห ทำไมชีวิตเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย ต้องมาดูอะไรอย่างนี้เนี่ย อ๋อ อยากคลั่งรักกับเขาบ้างนะ แต่ก็คงไม่รู้จะชาตินี้จะได้คลั่งรักไหม อ๋อ ก็คือเพลงก็แบบ ง่ายๆนะ ก็จบที่เธอ ก็ว่ายังไงก็เธอ คือเหมือนแบบพรรณนาพร่ำเพ้อว่าคือยังไงก็ต้องเป็นเธอ ก็จบที่เธอแล้วชีวิตแค่เธอคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบ โอ้โห แบบเหมือนแบบ บอกให้หมดแต่ว่าแบบ ผมเป็นคนคลั่งรักอะครับ บอกง่ายๆเลยก็คลั่งรักอะแล้วไงอะ อะไรอย่างเงี้ย อือหือ อิจฉาทุกดอก แต่การทำ MV เขาก็ดีนะ แบบเหมือนแบบ ทำเพลงสไตล์คล้ายๆโต้ง 2P ถ้าเกิดเคยดูเพลงของโต้ง 2P ที่ว่าทำเพลงแนวสไตล์เนี่ยแบบคลั่งรักคลั่งรักเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบเหมือนใช้กล้องวิดีโอถ่ายเก็บบรรยากาศนู่นนี่นั่นมาแล้วก็มาประกอบเป็น MV ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น MV ที่แบบง่ายๆแต่ว่าเข้าใจง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะแบบดีค่อนข้างเข้าถึงง่ายสามารถอินไปกับมันได้ง่ายๆก็คือบอกบรรยากาศว่าแบบช่วงที่เขาท้องอะไรเงี้ยก็ทำเพลงแบบให้กำลังใจแล้วก็อยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นโอ้โห เห็นแล้วก็แบบโอ้ยชีวิต ไม่อยากจะดูอะไรแนวคลั่งรักอะไรอย่างงี้แต่มันแบบ ตรงข้ามกับชีวิตผมชีวิตผมไม่มีอะไรพวกนี้นะมันก็เลยแบบ ชีวิตผมมันเหมือนมืดมนอะไม่ต้องมาดูอะไรที่สดใสกันมันไม่ได้อะ ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะแบบเพลงแนวคลั่งรักอะก็ถือว่าดีเป็นระดับหนึ่งเลยนะฟังแบบให้ดูรู้สึกคลั่งรักใครขึ้นมาอะไร เปิดส่งให้แฟนคุณฟังส่งให้คนที่คุณรักส่งให้คนที่คุณชอบฟังได้นะครับผมสำหรับคนแบบสายคลั่งรักนะ สำหรับเราแบบไม่มีคนให้คลั่งรักก็ไม่เป็นไรฟังเพลงต่อหาเพลงใหม่ๆฟังไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ไว้เดี๋ยวไงเจอกันเพลงหน้าวันนี้ก็ see ya goodbye.